โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ เอาแบบเร็วๆ อันนี้ก็คือเจียวกระเทียมนะคะ ฉันหั่นๆ เอาเลย หั่นๆ โคเลโคเลโคเล แล้วก็เดี๋ยวต้มเส้นลวกเส้น วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะ วันนี้นะคะเราใช้เป็น frozen ของมาเซล ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวซีฟู้ดแล้วกันเนาะ โอเค เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยในตู้นะคะ ทุกคนก็ตามมีตามเกิด <laughs> โอเคนะคะ ตอนนี้เส้นก็กำลังแช่นะคะ เดี๋ยวเราจะลวกแล้วก็โอเค แล้วก็สามารถกินได้เลยนะคะ ส่วนผักก็นี่นะคะ นี่คือผักก็จะวางกับพื้นนิดหน่อย แต่ว่านี่คือผักของเราค่ะ โอเค ทุกคนลวกได้เลยนะคะ แล้วเราก็กินได้เลยค่ะ เดือดแล้วใช่ไหมคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะลวกนะคะ ชอบอะไรนะคะ ใส่ลงไปเลย <laughs> จะโดนผ้าถุงหน่อยนึงเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตะกร้าผ้า โอเค ทุกคน แต่คือมันไม่อันตรายหรอกเพราะว่าเราอันนั้นเอง เราดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะเตาอะ นี่นะคะ ฉันลวกทุกอย่างรวมกันไปเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าอันนี้ก็คือว่า I want to do fast. Okay, so I boil everything. โอเค อือฮึ แล้วก็จะจัดใส่จานนะคะ นี่ก็คือผักของเราที่ลวกแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่เส้นแล้วก็ใส่ซีฟู้ดก็คือหอยลงไป คือเสร็จแล้วคนเข้ากันได้เลย แล้วก็ใส่พริก เราต้องใส่ add chili little bit ก๋วยเตี๋ยวแห้ง คนได้ลองแล้วจะติดใจ แซ่บแต่เส้นมันอันนั้นนัวไปนิด เพราะว่าลวกคนแก๊ส cooker มันไม่ปกติ กระเทียมมันกรอบมันคือแซ่บมากทุกคนแบบ เส้นมันขาดนิดนึงเพราะว่าเครื่องมันที่ cooker มันไม่ค่อยปกติแต่มันอร่อย มันอร่อยมันโอเคมาก แซ่บๆคนกระเทียมมันแซ่บมากมันกรอบ กระเทียมเจียวหอมๆกำลังลุกต่อชามต่อไปกำลังจะมาทุกคน ขอตัวไปกินก่อน